อืมเอาครับดูครับมาถึงเดินใส่
สจโต้งปราจีน
อืมเอาครับดูครับมาถึงเดินใส่
วัดกันที่เรี่ยวแรงกันแล้วล่ะครับ แหมเพราะว่าดานิเล่ครับลุกเลย ก็อยู่ นี่ครับบูต่อครับแหมเสน่ห์จันทร์วันนี้ครับแม่นยำมากวงในอ่ะเดินเสียบเข่า
ดานิเล่ถึงตัวโดนหมัดครับเอาครับปลายยกโดนหมัดเข้าไปเสียบเข่าขึ้นมาสับศอกแล้วก็หมดยก
หลักได้ครับแล้วก็โต้อาวุธแม่นๆครับกลับมาอีกแล้ว
เอาสิครับแลกกันบวกกันครับยัดมาครับโอ้โหเสียบซ้ายทีขวาทีแล้วเสียบขวา
ต่อครับดาเนเล่ แม่ถ้าแรงทางด้านเสน่ห์จันทร์ไม่ยุบนะดูครับแม่แต่ว่าเสน่ห์จันทร์ยกนี้ครับ พยายามที่จะกัดฟันแรกครับในช่วงไป
ขึ้นมาครับเสน่ห์จันทร์เตะขวาไปเจอเลยออกมาดังนี้ครับกุ้ยครับ
โอ้โหเป็นทางด้านเสน่ห์จันทร์นะครับชนะไปสองเสียงฉันนะครับสองต่อหนึ่งเสียง
เสน่ห์จันทร์ก็ดูผ่อนเกมออกมาชัดเจนครับดักเตะซ้าย เตะขวามาถีบก่อนเตะขวาขึ้นไปครับโอ้โหครับ มาเรื่อยๆครับดาเดเล่มาเรื่อยๆครับ
โอ้นี่แหละครับแหมช่วง
ขยับโอ้ยหมัดขวาครับเสน่ห์จันทร์ครับดักครับ เจอโยนเข้ามาอีกครับดาเนเล่เจอแข้งขวามาอีกครับ
ด้านดาเนเล่ครับ เสน่ห์จันทร์เนี่ยมาตั้งเกมของตัวเองได้เนี่ยก็หาเป้าไม่เจอเหมือนกันเอาละครับอ้าวมีต่อยลำตัวครับ
We have a winner by way of split decision. Blue corner เสน่ห์จันทร์ศักดิ์ชำนิ สจโต้งปราจีน.